ก็เชียงใหม่
ชายเมียง
นี่สุดยอดเชียงราย
ชายเลียง
อู้ตาลดิษ
อิตรดึก
นี่น่านน่าน สวัสดีครับพี่แบงค์ Streetmetal นะครับก็มาถ่าย vlog ที่ Dcar ของเราและเรามาทดสอบความฮาของพี่แบงค์ดูว่าเวลาเราชงมุกไปเขาตบมุกได้ไหมเรามาดูความฮาของเขาจริงๆพี่แบงค์เป็นคนฮานะไม่เชื่อลองดูมาตามมาผมพามา พี่แบงค์ครับพี่แบงค์สวัสดี
ไม่ใช่อยู่ข้างหลังพี่
ไม่มีอ๋อยุงหลังอ๋อพี่แบงค์ยุงหลัง
โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่
โอ้เอางี้เลยเหรอ
ใช่ใช่นี่พี่แบงค์เตรียมการอยู่
สอนไง
กำลังเตรียมการอยู่ครับ
ตอนแรกจะเตรียมแค่นครปฐมแต่ว่าเลยไปหน่อยไปเตรียมการเลยทีนี้พี่แบงค์เป็นคนตลกดูแล้วสักมุกไหมสักมุกอย่างสมมติมะม่วง ภาษาอังกฤษเรียกว่า
Mango
นี่เห็นนะมะม่วง mango สีเหลือง
Yellow
นี่รถกระบะ
อะไรวะปิกอัพ
วิโก้ดิ
วิโก้
วิโก้ดิโห เฮ้ยสปอนเซอร์เราเนี่ย
ฮา เขาเรียกว่าฮาฮาแต่ไม่สุดเดี๋ยวลองใหม่เดี๋ยวลองใหม่อย่างมะม่วง
Mango
หน้าต่าง
Window
นี่สุดยอดสีเหลือง
Yellow
ไฟแช็ก
Zippo
เอ้ยเยลลี่เยลลี่เยลลี่
ปีโป้
เหมือนคล้ายๆกับถ้าเป็นตำแรงเขาเรียก welcome drink คือมึงเจอกูอะทุกมุกแบบเนี้ยต้องเจอ
ระวังรถก่อนนะพี่ เสียว
อ๋อไม่กลัวครับผมกลัวกล้องผมกลัวกล้องเดียวกลัวกล้องเดียว
อ๋อใจเย็นนะพี่ อ๋อ
ครับคนเดี๋ยวซ่อมได้
เอาอีกแล้วเหรออย่าซ้ำรอยผมเลย
คน คนซ่อมได้
เรียบร้อย
นี่ก็เป็นการเตรียมกล้องนะครับมาถ่าย vlog ของช่อง Streetmetal นะครับอันนี้พี่แบงค์ตัวเป็นๆเลยนะตัวเป็นๆเลย
จริงจังกันไปยังดิ้นได้อยู่เลยเนี่ย
ใช่ครับ เน้นเขาเรียกว่า
นี่นอกจากเป็นตากล้องแล้ว
ไปเป็นดูแลส่วนตัวด้วยครับก็คือไปเป็นพิธีกรให้ด้วยสุดยอดจริง
เอากล้องนี่โดนรถชนไม่ตายครับ
ก็โอ้ยไม่พี่อันนี้เป็นแนวก้าวชีวิต
อ๋อ
ใช่ นี่ขานี่อะไหล่เชียงกงบางนามีแต่กล้องอะไหล่เชียงกงไม่มีได้พี่
อ๋อ เราคนหัวกล้องมากกว่าคน
ห่วงกล้องห่วงกล้องห่วงกล้องมากใช่ครับ เห็นไหมบอกแล้วพี่แบงค์เป็นคนตลก อะไร ตอนนี้ตามติดชีวิตเป็นดาราเลยเดินไปไหนก็เดินตามมันไปจริงๆพี่แบงค์เป็นคนตลกตลกจริงตลก เดินหาเขาเขาว่าเดินหนีเหมือนเขารู้ว่ากูจะเล่นอะไรเขามันรู้ว่ายิ้มเดินยิ้มเลยนะ นี่เขาถอยมาขอถ่ายรูปนะหลังๆเริ่มดังออกหลายช่องนะดูนะเดี๋ยวเขาเปิดกระจกขอถ่ายรูปเดี๋ยวดูแต่เขาถอยไปหาที่สะดวกจอดอันนี้เดี๋ยวเขาหาที่จอดดีๆก่อน เขาเริ่มถอยลึกแล้ว ว่าไม่ใช่แล้ว <laughs> ว่านี่ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ไดโนเสาร์นะตัวเหี้ย แม่งยืนได้ไอสัตว์มันเป็นตัวเหี้ยยืนได้ก็เชียงใหม่
ชายเมียง
นี่สุดยอดเชียงราย
ชายเลียง
อู้ตาลดิษ
อิตรดึก
นี่สุดยอดน่านน่าน <laughs> กูบอกแล้วตันยังไงก็ตัน ตุ๊กก็เสียงเหมือนไอเนี่ยเหมือนเซเว่นอะ
ใช่ใช่ใช่เหมือนจริง
เหมือนไหม พี่ลองไปตามเยาวราชดิแล้วปิดกระจกขับรถอะหลับตานะแล้วอย่ามองนะว่ารถข้างๆรถอะไรยังไงก็เหมือนนะปะเหมือนโคตรเหมือนเลยมันตอนเหมือนกันสามารถจอดรถฟรีหน้าเซเว่นได้ตลอดเวลานะครับ
ไออันนี้มันจอดฟรีแล้ว
เอาเหรอขอโทษเอาไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้
เอาเหรอขอโทษขอโทษเนี่ยเปิดไงวะ
คุณเป็นเจ้าของเต็นท์ทำไมคุณเปิดไม่ได้ อันนี้ไม่ได้มุกใช่ไหม
อะไรที่เปิดหาย อ๋อมือเราใหญ่อะล้วงเข้าไปไม่ได้ นี่เฉพาะมือนะนี่ไม่รวมกระเจียวเลยนะ จริงๆอะมันเปิดไม่ออกแล้วก็ผมก็มีการไปไซส์หูกับไซส์คอไปรอบหนึ่งเรียกว่าเป็นการเปิดกระโปรงในรูปแบบใหม่
ดูท่าทางจะเสียว
หมายถึงรถใช่ไหมฮะ
ผู้หญิง
เห็นนะกูบอกแล้วเขาเป็นคนตลกเชื่อกู เป็น BM แต่ว่าตอนนั้นที่ไม่ได้ขับไปไหนเลยเพราะว่ามีลูกแล้วเวลาปั่นแล้วโซ่มันหลุดง่ายเราก็เลยไม่ได้ขับ BM
อันนั้น BMX
แฟน แม่เย็ด คือเราไม่ได้ห่วงว่ามันร้อนแค่ไหนเราห่วงว่าเราพวกเราจะหล่อหรือเปล่านี่สำคัญกว่านี่ต้องสอบเลื่อนขั้นครับจะใส่เสื้อเชิ้ตได้คือมันต้องใส่เสื้อเชิ้ตแล้วกางเกงยีนก่อน
อ๋อ
และสอบอีกขั้นนึงเราได้กางเกงสแล็ก
แล้วเป็นแก้วไหนครับเป็นเสื้อเชิ้ตแล้วเป็นเกงบ็อกเซอร์
ครับ อันนี้เป็นเบลแรก และจบลงไปแล้วนะครับกับ อันนี้พี่ ทางนี้ขอโทษขอโทษเนี่ยเยี่ยตลกกันทั้งออฟฟิศและจบไปแล้วนะครับกับรายการ Streetmetal ครับพี่แบงก์ก็มาถ่ายพวกเรานะครับก็มาเอารถเราไปลองขับเอารถเราไปเล่นเอามาเล่นด้วยกันมาถ่ายคอนเทนต์สนุกสนุกมาถ่ายกันแบบนี้นะครับพี่แบงก์ก็จริงๆเป็นคนน่ารักนะครับตัวจริงคนน่ารักแล้วก็เป็นคนตลกมากๆด้วยนะครับยังไงฝากติดตามช่อง Streetmetal ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับในเพจรถ Dcar นะครับพิมพ์คำว่า D-CAR และติดตามพวกเราได้ที่ YouTube นะครับช่อง Dcar Channel นะครับอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งและทุกท่านจะไม่พลาดคลิปสนุกๆและตลกแบบนี้นะครับก่อนจากกันไปในวันนี้ฝากคำคมไว้แบบนี้ครับขอบคุณขอบใจขอบพระทัย thank you สวัสดีครับ